สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะทุกคนวันเสาร์นะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแล้วแต่ความชอบนะคะชอบก็ค่อยตามไม่ชอบให้ผ่านถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันก็ได้เผื่อจะชอบนะคะทุกท่านเรามาดูค่ะทุกคนมาดูวันที่สิบสี่ก่อนวันวาเลนไทน์หมานบ่เนาะพี่น้องเนาะวันวาเลนไทน์จับคู่หลุดนะคะทุกคนใจให้เด่นเจ็ดและหกนะคะทุกคนมาห้าสองห้าหกห้าพี่น้องเมื่อวานนี้ในในเด่นประจำวันหกห้าก็มีนะคะทุกคนแต่ไม่ได้จับมาพี่น้องอันนี้แหละค่ะพี่น้องขาลุยพี่น้องมาเจ็ดให้เจ็ดและหกนะคะมาห้าสองห้าหกห้าพี่น้องจับหมดนะคะทุกคนหกเก้าหกหนึ่งหกสามหกสองหกห้าจุ้งไว้ให้เพิ่นออกพี่น้องขาเบิ่งที่ละพี่น้องเสียดายนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลขหกนะคะทุกคนเลขหนึ่งหลุดเอาถ้ามักก็ค่อยตามต่อเด้อพี่น้องเด้อช่วงไหนหลุดพี่น้องก็หยุดเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องไปกินทั้งอื่นก่อนนะคะทุกคนไปกินหุ้นกินหยังก่อนพี่น้องขา <laughs> ช่วงได้หลุดพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องขาทบทวนดูเอาปัจจัยเป็นของ เอฟ ซี เองไม่ใช่ของแอดมินนะคะแอดมินเป็นผู้วางแนวทางให้เท่านั้นนะคะ เอฟ ซี เป็นผู้วิเคราะห์แนวทางนะคะทุกท่านขามีสติในการรับชมมีสติในการตัดสินใจทุกวันนะคะวันที่สิบห้าก่อนที่เราจะไปเอ่อก่อน <laughs> วันที่สิบห้านะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ขอโทษขออภัยค่ะใจได้เด่นอยู่ที่สามและศูนย์วันนี้ก็ตัวเลขทะแม่งทะแม่งนะคะทุกคนไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะทุกคนหรือกันแล้วแต่ว่ามักพี่น้องมาดูค่ะสามค่ะทุกคนสามห้าห้าสามสามสองสองสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามหกหกสามศูนย์ค่ะทุกคนศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์นะคะ เอฟ ซี ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่สามศูนย์ศูนย์สามนะคะคู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะพี่น้องใจมักสามหกหกสาม ถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้เด้อค่ะพี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยนะคะทุกคน มาดูเลขเด่นประจำวันกันค่ะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่ เลขเจ็ดและเลขสองนะคะเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดกับสองสอง เลขเจ็ดกับเลขสองนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบของ เอฟ ซี นะคะถ้าไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เจ็ดกับสองนี้ เอฟ ซี สามารถใช้ได้ถึงเที่ยงคืนของวันนี้เลยนะคะทุกคน ใช้ได้ทุกทุกวันเสาร์นะคะจดไว้ก็ได้ จันทร์ถึงอาทิตย์ที่จะให้ไว้ทุกวัน เอฟ ซี จดไว้ก็ได้ถ้า เอฟ ซี ชอบนะคะก็เอาไปวิเคราะห์ดูว่า มาอย่างที่ใจพูดไหมหรือว่าวันไหนไม่ค่อยมานะคะทุกคนก็จดไว้ดูนะคะทุกคนเผื่อใครชอบนะคะ ไม่หวงค่ะทุกคนถ้าหวงใจไม่มาบางให้ทุกคนนะคะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางเราจะลืมคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเอาละพี่น้อง อ่าสามกับศูนย์เด่นแยกนะคะเด่นประจำวันเจ็ดกับสองมาดูค่ะเผื่อชอบสามเจ็ดเจ็ดสาม สามสองสองสามศูนย์ค่ะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ใจไม่ได้จับให้พี่น้องเสียดายศูนย์หกนะคะทุกคน ถ้ามักก็ค่อยตามพี่น้องส่วนศูนย์ประจำวันก็ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วค่ะทุกคนสามารถใช้ได้ทุกวันเสาร์นะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้แอดมินเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดี กันทุกๆคนชอบคู่ไหนก็ขอให้เข้าทุกคู่สวัสดีค่ะ